ครับวันนี้เรามาดูการเปลี่ยนจอของมือถือ vivo Y16 กัน ข้างหลังลักษณะเหมือนกับเป็นกระจกเคลือบนะ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นฝาหลังแบบพลาสติกนะที่ดูนะครับ โอเค การเปลี่ยนทำยังไงมาดูกันครับ ในการเปลี่ยนจอนะครับขั้นแรกก็ทำการปิดเครื่องเอาถาดซิมออกนะครับ แต่เครื่องนี้ปิดไม่ได้นะ เพราะว่าหน้าจอสัมผัสไม่ได้เลย กดปุ่มเปิดแล้วก็ยังติดอยู่นะครับ ก็จิ้มถาดซิมออก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเลาะฝาหลังนะครับ ฝาหลังมันเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลมันจะแตกนะ ขั้นแรกก็ผมจะใช้เครื่องมือตัวช่วยก็คือใช้คัตเตอร์จิกเข้ามุมก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้อุปกรณ์ช่วยวิ่งแบบเนี้ย ตัวที่ใช้ตัวนี้เป็นใบเลื่อยหักนะครับ เอามา DIY เอานะครับ เพราะว่าใบเลื่อยหักเนี่ยมันจะแข็งนะ ใบเลื่อยมันจะแข็งเราสามารถมาช่วยในตัวนี้ได้นะครับ เจียขอบมันให้มันบางให้คมอะเหมือนกับมีด แต่ว่าก็ไม่ถึงกับคมมากนะครับ เราช่วยงัดตัวนี้ได้ โอเค เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยออกได้ง่าย เป็นพลาสติกสามารถบิดไปมาได้ แต่ก็ออกแบบได้สวยนะ ตัวนี้นะครับ เป็น vivo Y16 โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการคลายน็อตทุกตัวเลยครับทีนี้ฝาหลังชั้นที่2นะครับ หรือตัวครอบกลางเนาะ ก็ทำการคลายน็อตเลยครับ ตัวครอบกลางจะมีสแกนลายนิ้วมือติดอยู่นะครับ หลังจากเราคลายน็อตเสร็จ เราจะมาทำการถอดครับทีนี้มาวิธีการถอดทำยังไง ใช้เล็บจิกเข้าบริเวณข้างช่องถาดซิมนะครับ แล้วใช้เล็บเลาะเลยนะครับ เลาะไปเรื่อยๆ ตัวนี้ต้องระวังสแกนลายนิ้วมือนะครับ จากนั้นก็ทำการค่อยๆงัดขึ้นแบบนี้ จุดไหนที่มันติดก็เลาะอีกรอบนะครับเนี่ย ระวังสแกนลายนิ้วมือ เห็นไหมครับ สแกนลายนิ้วมือติดอยู่ก็ทำการงัดออกทีนี้ ตัวนี้ไม่มีตัวครอบสแกนนะ ปกติบางรุ่นจะมีตัวน็อตยึดอีกนะ ก็ต้องดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะทำการเทสจอครับ จอที่เราสั่งมา ก็ทำการถอดแบตก่อน แล้วก็ใส่คืนนะครับ จากนั้นเราจะทำการเอาจอมาทำการทดสอบครับทีนี้ จอที่เราสั่งมานะครับ เวลาทดสอบเนี่ย เราจะต้องทำการเช็คดีๆนะ ตัวนี้มีเทปกันช็อตไหมนะครับ ถ้าไม่มีเวลาวางจอลงไปเนี่ยจะช็อตเลยนะครับ จออาจจะรวนหรืออาจจะไม่ติดหรืออาจจะเป็นเส้นอะไรพวกนี้นะครับ มัน burn นั่นเอง เสร็จแล้วก็วางสายแพรลงซ็อกเก็ตของมันนะครับ กดลงให้มันเข้าล็อกของมันนะครับ กดให้ลงซ็อกเก็ต เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนทดสอบให้กดแผงวงจรเพื่อให้มันชนกับสวิตช์ด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็ทำการกดเปิดทีนี้ การทดสอบจอนะครับ ก็จะทดสอบเกี่ยวกับเรื่องสีของจอนะครับ การทัชสกรีนนะว่าสัมผัสดีไหม การทำงานของจอโอเคไหมประมาณนี้ ตอนนี้ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบพิมพ์ดู นะครับ ทดสอบแสงสีนะครับ การทำงานสีจอสดไหม ตอนนี้ผมสั่งผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ซึ่งเขา QC มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นจอถือว่าคุณภาพอยู่แล้ว ต่อมานะครับ หลังจากเราทดสอบเสร็จก็ทำการดึงแบตออกครับทีนี้ การดึงแบตก็ลอกถุงด้านข้างออกแล้วบีบไว้แล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ ค่อยๆลอกออกมา จากนั้นก็ทำการ วางไว้เหมือนเดิมนะครับ แบตก็ดัดคืนนะถ้ามันโกงนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการลอกสายแพรจอเลยครับทีนี้ โอเค จากนั้นนะครับเราจะทำการงัดจอเก่าออกครับ ก็ใช้อุปกรณ์ก็คือคัตเตอร์ตัวนี้นะครับ นำร่องก่อนจิกเข้ามุมนะครับ ค่อยๆงัดขึ้นเพื่อให้มันขึ้นมานิดนึง จากนั้นก็ใช้อุปกรณ์ตัวช่วยของผมอะตัวเนี้ยใบเลื่อยหักตัวเนี้ยงัดได้เลยทีนี้ จะเห็นว่ามันสามารถออกมาได้ง่ายเลยเห็นไหมครับ ถ้าใช้คัตเตอร์ดันเนี่ยคัตเตอร์หักนะ แต่ตัวนี้มันเป็นใบเลื่อยนะครับ มันแข็งมันก็สามารถงัดขึ้นได้เลย ท่านไหนจะเอาไปใช้ก็ ดูเป็นแนวทางนะครับ DIY เอา ค่อยๆงัดขึ้นแบบเนี้ยอยู่ด้านบนมันจะมีตัวกรองลำโพงนะครับ เวลาเรายกขึ้นเราก็ต้องดูด้วยนะ ถ้ามันติดไปกับจอต้องเอากลับมานะครับ หลังจากยกจอขึ้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือทำความสะอาดตัว body หรือโครงนะ สำคัญที่สุดคือการทำความสะอาดนี่แหละครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเนี่ยจอหลุดออกมาแล้วนะครับ แต่ก็มีเศษของจอบางจุดนะที่ติดอยู่ที่โครงนะครับ ดังนั้นเราต้องทำความสะอาดออกให้หมดเนี่ยค่อยๆทำไปนะครับ ถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีจอจะลงไม่สนิทนะครับ อันนี้สำคัญเลยในการเปลี่ยนจอ ต้องเก็บคราบกาวให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับ นะตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จก็ใช้แปรงปัดนะครับ ไล่พวกฝุ่นออก โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะทำการลงกาวนะครับ กาวที่ใช้ตัวนี้เป็นกาว T7000 นะครับ เป็นกาวดำนะที่ผมใช้ นะครับ กาวดำนี่จะช่วยเรื่องอะไร การติดของจอจะแน่นกว่ากาวใสนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยมันจะช่วยเรื่องของแสงของจอที่จะลอดออกบริเวณด้านข้างนะครับ ก็วิธีวางกาวก็คือวางเป็นเส้นยาวเลยนะครับ อย่าให้เส้นขาด ถ้าเส้นขาดก็คือจอจะมีช่องว่างนะ เวลาเราวางลงไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการลอกตัวนี้ออก โอเคนะครับ จากนั้นก็ ลอกข้างหน้าออกด้วยนะครับ ลอกออกเพื่ออะไร เพื่อเวลาเรารีดมันจะได้สนิทนะครับ ส่วนถ้ามันมีคราบกาวเดี๋ยวเราค่อยเก็บเอานะครับ วางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดันด้านบนให้เข้า จากนั้นเก็บด้านล่างครับเนี่ยค่อยๆรีดทีนี้ การรีดต้องรีดแบบนุ่มนวลนะครับ ค่อยๆรีดไป นะครับ ใช้นิ้วเนี่ยรีดไปค่อยๆรีดไป ถ้ารีดแรงเกินไปจออาจจะเบิร์นได้นะ ต้องระวังนะครับตัวนี้ ต้องทนุถนอมที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลย เพราะว่าถ้าอะไหล่พลาดมานะครับ ได้สั่งอะไหล่ตัวใหม่เปลี่ยนอีก นะตัวนี้ก็ใส่สายแพรให้มันลงที่ช็อกเก็ตนะครับ ให้ตรง นะครับ โอเค จากนั้นก็รีดสายแพรให้ติดกับตัวด้านล่างเนี่ยแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นำแบตมาใส่ครับทีนี้ แบตถ้าตอนเราดึงมันโก่งก็ดัดคืนก่อนนะครับ ต้องเก็บดูคราบดีๆ อยู่ใต้แบตมีอะไรติดไหม ถ้าติดเวลาวางแบตลงไปเนี่ยมันไปทับ มันจะทำให้จอเป็นจุดสีขาวๆนะ เสร็จแล้วลองกดเปิดครับ ติดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหนังยางครับรัดทิ้งไว้ประมาณสัก 20 นาทีถึง 30 นาที เวลาเราเอาหนังยางมารัด เราต้องยืดหนังยางก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันตึงจนเกินไปนะ ไม่งั้นอาจจะทำไปรัดจอแล้วจออาจจะเบิร์นได้นะครับ การเบิร์นของจอเช่นจออาจจะเป็นเส้น หรือจอเสียนั่นแหละนะครับ เนี่ยครับ เวลารัดก็รัดด้านบนด้านล่างนะครับ แล้วก็ตรงกลางอีกสักเส้นหนึ่ง นะครับ ผมจะรัดประมาณนี้นะครับ 3 เส้นพอ ส่วนด้านขวางก็เรารีดเอานะครับ ถ้ารัดเยอะจนเกินไปจอจะถูกบีบนะครับ ผมเห็นบางท่านนี่รัดจนกระทั่งแทบไม่มีช่องโหว่เลยนะครับ ถ้าแบบนั้นนี่เจ้าของเครื่องเอาไปใช้อีกได้ไม่นานครับ เพราะว่าจอมันถูกบีบ นานๆไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีปัญหาเลยทีนี้ การรัดก็คือรัดพอประมาณนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผ่านไป 20 นาทีผมตัดมานะ เราก็เอาหนังยางออกเลยครับทีนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการประกอบครับ ก็ใส่สายแพรสแกนลายนิ้วมือทีนี้ ก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็ ทำการประกอบตามนี้เลยนะครับ ค่อยๆบีบไล่เนี่ย ก็ดูให้มันทุกจุดนะครับ ให้สนิทที่สุด นะครับ เครื่องลูกค้าก็คือเครื่องที่ เราทำออกมาแล้วต้องสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่าอะไร ถ้าทำไม่ดีเขาก็จะพูดให้เรานะ แล้วเขาก็จะไม่มาซ่อมอีกเลยนะครับ ถ้าเป็นช่างนะ แต่ถ้าเป็นเครื่องตัวเองก็อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ก็อยู่กับฝีมือ เสร็จเรียบร้อยก็ ขันน็อตอัดคืนครับ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะครับในช่องสอนonline ตอนนี้ น่าจะเกือบ 4,000 คลิปแล้วมั้งที่ลงนะครับ เป็นความรู้ล้วนๆเลย วิธีการท่านกดเข้าไปที่ช่องนะครับ แล้วกดเลือกโหมดวิดีโอนะ คลิปไหนที่มีประโยชน์กับเราก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ บางท่านดูคลิปตอนนี้สามารถเปิดร้านได้แล้วนะครับ ก็คือถ้าดูจบเนี่ยเราสามารถเอาไปเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ซ่อมมือถือนะครับ เปลี่ยนจอเปลี่ยนอะไรทุกตัวนะครับ นะครับ ส่วนการปลดรหัสถ้าเราเป็นช่างเราไม่มีโปรแกรมก็ทักมาครับ เราก็ต้องอาศัยการบวกหน้าร้านเอา นะครับ โอเค เนี่ยครับ หลายท่านนะที่เป็นช่างนะครับ บางทีไม่มีโปรแกรมปลดก็ใช้วิธีการบวกหน้าร้านเอาครับ แล้วก็ทักมานะครับ ผมก็จะควบคุมคอมระยะไกลใช้โปรแกรมปลดให้ ทีนี้การติดฝาหลังนะครับเนี่ยติดฝาหลังก็วางกาว แต่ตอนนี้กาวด้านหลังเนี่ยผมใช้กาวใสนะ นะครับ แล้วก็เกลี่ยมันนะให้มันทั่วแบบนี้นะครับ วางกาวแล้วก็ใช้ปลายเกลี่ย ทาเสร็จนะครับ ทากาวเสร็จก็ปล่อยให้มันหมาดนิดนึงนะ แล้วค่อยประกบลงนะครับ เสร็จแล้วก็เอาหนังยางรัดทิ้งไว้ทีนี้ เสร็จเรียบร้อยพอมันแห้งแล้วค่อยใช้น้ำยาทำความสะอาดคราบกาวได้ บางท่านถามว่าใช้อะไรทำความสะอาดคราบกาว เราใช้แอลกอฮอล์ได้ครับ แอลกอฮอล์แบบน้ำนะ นะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์จะช่วยทำให้กาวมันหลุดออกมาได้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็วางเลยครับ ทีนี้ค่อยๆรีดครับ เนี่ยค่อยๆรีดไป กาวที่มันเยอะจนเกินไปก็จะถูกบีบออกมานะครับ แล้วก็รีดไป จะเห็นว่าสนิทนะครับ เหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ถ้าเราทำเนี้ยบนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าทำครั้งแรกเลยจะเนี้ยบ ไม่ใช่นะ ขึ้นอยู่กับว่าเรา มีประสบการณ์ในการทำแค่ไหนนะครับ มันก็ อย่างว่าเนาะนะครับ มันทุกอย่างมันต้องมีการเรียนรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าทำครั้งแรกมันจะดีเลย บางคนเปลี่ยนจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดไม่ติดก็มี มันมีหลายอย่างนะครับ เพราะว่าอะไร บางทีไม่รู้จักว่าจุดนั้นจุดนี้ บางทีลองจอไม่กดแผงวงจรลงจอก็ไม่ติดก็มีนะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยผมก็ทำความสะอาดคราบกาวนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้จอทำงานดีทุกจุดเลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเนี้ยบนะ ท่านไหนสนใจอยากเปลี่ยนก็ส่งมานะครับ เปลี่ยนให้ในราคากันเอง โอเคครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ